สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจเข้ามาคุยกับผม ผมมีส่วนลดให้ 10,000 บาท
Preview. Preview.
เอายัง สวัสดีครับก้าวครับก้าวจาก BIGAPPLE CAR วันนี้ก็พามาดูไอ้นี่ Toyota Ventury ปี 2011 สีขาว รถครอบครัว ครอบครัวมีกี่คนครับ ครอบครัวผมก็ถ้าครอบครัวผมน้อย แต่ครอบครัวคนอื่นอาจจะ 7-8 คนเนี่ยไปได้ทั้งครอบครัวเลยครับ ไปได้ทั้งครอบครัวเลย จะนั่งจะเดินจะยืนใช้คำว่าเดินนะครับ เดินในรถตู้ เดินครับ เดิน ที่ผมชอบ ไอ้เบาะตัวเนี้ย พับอย่างนี้ก่อน หันหน้าเข้าหากัน นี่ ล็อก คุยงาน จะคุยงานจะตั้งโต๊ะทานข้าวตรงนี้ได้สบายๆนะครับ มีจอทีวี มีเครื่องเล่นเครื่องเสียงเยอะครับ ลูกเล่นเยอะ มีไฟหลังคา แอร์เย็นฉ่ำ เป่าให้พุ่งๆไปเลย แอร์เย็นฉ่ำ ทีวีตัวนี้เป็น สมาร์ททีวีนะครับ คุณสามารถ ดู YouTube ดู Netflix ดูอะไรก็แล้วแต่คุณ ต่อ hotspot มันนะ ต่อ hotspot แล้วก็จะใช้งานได้ ใช้งานได้เหมือนทีวีบ้านเลยครับ เหมือนอยู่บ้าน อารมณ์เหมือนอยู่บ้านครับ ประตูเป็นประตูสไลด์ฝั่งซ้ายนะครับประตูสไลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็สไลด์แต่ ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้าฝั่งขวาจะเป็นดูดอัตโนมัติเครื่องเสียง power ครบครันครับ เบาะหนังสีดำ1 2 3 4 5 6 12 คนนั่งได้ครับ12 คน 12 คนรวมคนขับนั่งได้สบายๆครับ มันมีประตูฉุกเฉินตรงนู้นด้วยนะคือปกติรถตู้อ่ะ เขาจะไม่มีประตูฉุกเฉินกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เปิดประตูฉุกเฉินอยู่เปิดจากด้านในออกไปอ่ะ เนี่ยครับ รถตู้ส่วนมากไม่มีนะครับแล้วก็ปิดดึงมา ปิดครับ ใช้งานง่าย เบาะเป็นเบาะปรับเอนนอนทุกตัวนะครับนั่งสบายกว้างขวางหายใจสะดวก ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน แผงข้างนะครับ แผงข้างก็จะมีควบคุมกระจก ปลดล็อก ล็อกกระจก ไล่มาตรงนี้ ประตูสไลด์ที่ด้านซ้ายที่ผมเล่าให้ฟัง แต่ทุกครั้งที่จะเปิดหรือปิดประตูสไลด์ต้องอยู่ที่เกียร์ P นะครับ park เกียร์จอดเท่านั้นกดอีกที เปิดครับ ทันไหมครับพร้อมกันปิดครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ต่อบลูทูธรับเครื่องเสียง รับโทรศัพท์ที่ตรงนี้ได้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเพิ่มลดโหมดปกติทั่วไป นะรถวิ่งอยู่ 150,000 กิโล 150,000 กิโล 2011 รถตู้วิ่งน้อยมากนะสำหรับ รถตู้ที่วิ่ง 150,000 เลยมาตรงคอนโซลไมล์เรือนไมล์นี่นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ควบคุม ไฟห้องโดยสาร ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็มีเช่นกันเป็นสวิตช์ควบคุมห้องโดยสารนะครับ จอครับ มีจอ มีสวิตช์ควบคุมแอร์ สวิตช์ควบคุมแอร์อยู่ตรงนี้ ลุงหมุนป๊อกแป๊กตรงนี้ได้เลยครับ มีหลายระดับเปิดดันลมขึ้นดันลมออก ที่วางแก้วน้ำ นะครับ โซน่าเปิดปิดได้ แอร์ข้างหลังถ้ารำคาญก็ปิดมัน นี่ครับแอร์เย็นๆ Airbag ABS นะครับให้ Airbag มา2ใบ Airbag คันนี้ให้มา2ใบ เดี๋ยวขอดูด้านในหน่อยว่าได้อะไรมามั่ง ว้าว อยู่ครบ ทุกอย่างอยู่ครบครับ คู่มือการใช้รถครับ สมุด คู่มือการใช้รถอีกอย่าง บำรุงรักษาเครื่องยนต์บำรุงรักษารถครับ ให้ เจ้าของเก่าเก็บยัน ซีดีอะครับ ซีดีการใช้รถนะครับ Toyota ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วฮะเพราะว่า Toyota เขาจะมี smart card อยู่ใบเนี่ย smart card อยู่ใบหนึ่งเข้าศูนย์ ที่ไหนก็ได้มันออนไลน์ทั้งหมดแล้ว แล้วก็ สำเนาทะเบียนรถนะครับ สำเนาทะเบียนรถปี 2011 นะครับเครื่องเบนซิน 2007 นะครับ150 แรงม้านะครับ รถ 2 ตันกับ 50 โลนะ สีขาว รถมือเดียวครับ ไม่มีได้แค่นี้มีแค่นี้ครับ ส่วนที่ไอวิทยุตัวเนี้ย วิทยุที่ได้มานี่นะครับจะต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ ใช้งานง่าย เหมาะมากไปได้ทั้งบ้านทั้งครอบครัวเลย เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันครับไปดูตัวถังกันว่า สวยงามแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูประตูฝั่งขวากันนะครับประตูดูด ผมจะอธิบายให้ฟังว่าประตูดูดมันดียังไง คุณเคยสังเกตเวลา ปิดแล้วอัดลมมันอัดเข้ามาในห้องโดยสารอะ ปั้ง มันจะทำให้หูอื้อถ้ากระแทกอะนะครับมันจะทำให้หูอื้อ เสียงดังด้วยหูอื้อด้วย อันนี้เป็นประตูดูดคือไม่ต้องกระแทก งับมันไปแล้วมันก็ดูดเข้าไปครับ เนี่ยสไลด์ไปนะครับ เลื่อนมาเลื่อนมานะครับ มันก็จะดูดเข้าไป ทันไหมครับอ่ะพร้อมๆกันอีกทีนึงนะครับ ด้านขวาจะเป็นประตูดูด ส่วน ด้านซ้ายเป็นประตูไฟฟ้าไปครับไปดูพร้อมกัน ด้านขวาด้านซ้ายนะครับโทษ ไปครับ สไลด์ แล้วเขาจะมีช่วงล็อกของเขานะครับ ไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในเกียร์ P เท่านั้นนะครับ เกียร์ P เท่านั้นประตูสไลด์ถึงจะทำงานได้ เนี่ย ซีลพวกเนี้ย ซีลพลาสติกพวกนี้นะ คือ ถ้ามันมีการทำสีมาไอ้พวกนี้มันจะไม่อยู่มันจะหายไปเลยครับ ไล่ลงมาสติกเกอร์พวกนี้ครับ body รถตู้อ่ะมันจะต่างจาก body รถเก๋งทั่วไปที่ดูนะครับ เขาให้ดูรางน้ำตรงเนี้ย ต้องถ่ายไปยาวๆอ่ะต้อง คือปกติผมดูรถตู้ผมทำท่าให้ดู ผมจะปีนอย่างนี้ครับ ผมจะปีนขึ้นไป แล้วผมก็เล็งรางน้ำเนี่ย เล็งว่ามันเบี้ยวมันคดหรือว่ามันยังไงรอยอาร์คบนรางน้ำเนี่ยครับมันจะต้องอยู่ นะครับช่วงรางน้ำตรงนี้มันเป็น ช่วงที่เอาหลังคามาประกบกับ body แล้วก็เขาก็ arc ไว้ arc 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 ไว้ ครับ เวลาเราเล็งเราก็ต้องเล็งตรงนี้ อย่างเงี้ยเดิมครับเส้นตรงแนวตรงดีไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว รอยน็อตรอยพวกเนี้ยครับ ครับเรามาดูฝาท้ายกัน ความเดิมของฝาท้ายนะครับ ขอยืมกล้องหน่อย นี่ครับไล่ดูตะเข็บนี่ ตะเข็บนี่ ไล่ไปครับ ไล่ไป รอยอาร์คเห็นรอยอาร์คไหม ช้าหน่อยนะครับ น็อตครับ ซีล ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าคือมือผมอยู่ข้างล่างนะ น่าจะเห็นแหละ น็อตครับน็อตฝาท้ายไล่มาซีลครับซีลฝาท้ายนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆดูความเดิมความ เดิมมาจากโรงงานนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้ กล้องมองหลังมาได้กล้องมองหลังมา Toyota Ventury Sensor นะครับ1 2 3 4 Sensor ถอยมา4จุด ตัวนี้เป็นเครื่อง 2007 ครับเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกัน ไปครับ ขอยืมกล้องหน่อยครับ เนี่ย เครื่องมันจะอยู่ใต้ที่นั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหม้อลม เป็นหม้อน้ำเป็น อะไรกระปุกเติม ปัดน้ำฝน มอกเนี่ยครับพวกเนี้ยความคมความ ทุกอย่างคมทุกอย่างเดิม ซีล ทุกอย่างเดิมนะครับสติกเกอร์ตำแหน่งสติกเกอร์จะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ครบครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันในรถกัน ครับจากที่เราเดินดูรอบคันเมื่อสักครู่มาแหละ ผมจะสรุปราคาให้ฟัง รถตู้ Toyota Ventury ปี 2011 นะครับ สีขาว รถสวยๆ เดิมๆ เหมาะกับครอบครัว จะไปเที่ยวไปต่างจังหวัด เหมาะกับคนแก่คน ครอบครัวที่จะพาลูกพาเต้าพาแม่พา ผู้ปกครองไปเที่ยวนะ ท่านก็เลี้ยงดูเรามานะก็จะพาไปเที่ยวก็รถพวกเนี้ยเหมาะกับการเอามาพาไปใช้งานมีทีวีมีแอร์เย็นๆครบครับ ราคาคุ้มค่าครับ 478,000 478,000 สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจเข้ามาคุยกับผม ผมมีส่วนลดให้ 10,000 บาท ถ้าไม่ชอบคันนี้ อยากเข้ามาดูในเพจเรา search คำว่า Big Apple Car นะครับในเพจ Facebook ก็จะขึ้นชอบคันไหนโทรมา เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ หรือไม่อยากคุยไม่อยากได้ยินเสียงก็ inbox มาคุยกัน อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองนะครับจนกว่าได้โทรหาเราคิดถึงรถคิดถึงเราครับ Big Apple Car สวัสดีครับ
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู 5 เลยค่ะ